มารู้จักริชี สุนัคนะครับว่าที่นายกรัฐมนตรีอังกฤษวัย สี่สิบสอง ปีนะครับเชื้อสายฮินดูหรืออินเดียนะครับ ซึ่ง เป็นนายกประวัติศาสตร์ของอังกฤษนะครับที่มีเชื้อสายเอเชียคนแรกนะครับ โดยนะครับข่าวล่าสุดเนี่ยเขาได้รับผลโหวตนะฮะจากสภา นะครับถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบสามคนนะครับก็ถือว่า เป็น คะแนนที่สูงมากนะครับรวมถึง มีการถอนตัวนะครับ ซึ่งก็เปิดทางนะครับให้ ริชีนะครับก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีอังกฤษนะครับ โดยประวัตินะครับเรื่องราวของเขานะครับ นะฮะ ทางริชีนะครับเกิดที่เซาท์แฮมป์ตันนะครับปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับหรือพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามขณะที่พ่อเป็นแพทย์เวชปฏิบัติทั่วไปนะครับและแม่ ของเขานะครับ เปิดร้านขายยาของตัวเองนะครับ ทางริชีนะครับมีน้องชายและน้องสาวเกิดที่อังกฤษเช่นเดียวกันนะครับครอบครัวนับถือศาสนาฮินดู นะครับ ทางชีวิตส่วนตัวเนี่ยนายริชีเนี่ยไม่ชอบดื่มเหล้านะครับไปวัดทุกสัปดาห์เลยนะครับเคยให้สัมภาษณ์กับทาง บี บี ซี เมื่อ สองพันสิบเก้า ว่าโชคดีที่ไม่ได้ไปเผชิญกับการเหยียดเชื้อชาติมากนักนะครับแต่มีครั้งหนึ่งตอนเป็นวัยรุ่นไปร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดพร้อมน้องสาวและน้องชายถูกคนที่นั่งอยู่ไม่ไกลพูดคำหยาบ ที่ใช้เหยียดคนที่มาจากเอเชียใต้นะครับ นั่นก็เป็นบทสัมภาษณ์นะครับ แล้วก็มาชีวิตส่วนตัวชีวิตรักนะครับพบรักกับลูกมหาเศรษฐีพันล้านนะครับ ริชีนะครับได้เข้าเรียนที่โรงเรียนเอกชนวิทยาลัยวินเชสเตอร์นะครับและทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟอาหารที่ร้านอาหารในเมืองเซาท์แฮมป์ตัน ช่วงปิดภาคเรียนฤดูร้อนจากนั้นเข้าเรียนมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดนะครับวิชาปรัชญาการเมืองและเศรษฐศาสตร์ จากนั้นเรียนต่อปริญญาโทด้านบริหารธุรกิจที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดสหรัฐได้พบกับ อักชรามูรตีนะครับ ดีไซเนอร์บุตรสาวของนารายมูรตีมหาเศรษฐีระดับพันล้านดอลลาร์ชาวอินเดียและผู้ร่วมก่อตั้ง อินฟอร์สนะครับบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านให้บริการไอทีนะครับ ทั้งสองแต่งงานกันเมื่อ สองพันเก้า นะครับมีลูกสาวสองคนนะครับ โดยเมื่อปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสี่ เนี่ยนายริชีนะครับทำงานเป็นนักวิเคราะห์ Goldman Sachs นะครับและต่อมาทำงานพร้อมเป็นหุ้นส่วนใน Hedge Fund สองแห่งจนถึงปี สองพันสิบ จากนั้นนะครับในปี สองพันสิบสาม สองพันสิบห้า เป็นผู้อำนวยการบริษัทการลงทุนนะครับ นะฮะซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ของพ่อตาของเขานั่นเองนะครับ ส่วนเส้นทางการเมืองครับเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับเข้าสู่การเมืองเมื่อปี สองพันสิบสี่ และปี สองพันสิบห้า ได้เป็นสสนะครับพรรคอนุรักษ์นิยมที่เมืองริชมอนด์มณฑลยอร์กเชียร์ พร้อมเป็นรัฐมนตรีช่วยในรัฐบาลของนางเทเรซาเมย์นะครับดูกระทรวงรัฐบาลท้องถิ่นและความปลอดภัยในอาคาร นะครับต่อมานายบอริสจอนสันนะครับขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีในปี สองพันสิบเก้า นายริชีนะครับก็นะฮะสนับสนุนนายจอห์นสันได้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยว่าการกระทรวงการคลังด้วยนะครับก่อนขยับขึ้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เมื่อ สองพันยี่สิบ นี่เองนะครับ ซึ่งก็เติบโตก้าวอย่างรวดเร็วนะครับในเส้นทางการเมืองนะครับนายริชีนะครับต้องนะฮะ การบริหารนะฮะในส่วนของเศรษฐกิจของอังกฤษนะครับในช่วงของ อาการระบาดนะครับในช่วงโควิดโดยใช้งบประมาณมหาศาลเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้เติบโตนะครับพร้อมช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโควิดนั่นก็เป็นในส่วนของผลงานนะครับของริชีนะครับในช่วงของสถานการณ์โควิดนะครับนี่ก็เป็น โฉมหน้านะครับของว่าที่นายกรัฐมนตรีอังกฤษนะครับในวัย สี่สิบสอง ปีนะครับ ทางสื่อมวลชนนะครับก็ได้บอกถึงจุดอ่อนคือความร่ำรวยด้วยนะ ทางริชีเนี่ยก็ได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็โจมตีในเรื่องของฐานะของเขานะครับที่นะครับ นะฮะ ร่ำรวยถือว่าเป็น นักการเมืองที่นะครับมีสถานะความมั่นคง หรือว่าสภาพครอบครัวที่ร่ำรวยนะครับซึ่งนะฮะตรงนี้กลายเป็นจุดอ่อนของนายริชีนะครับคือภาพของการเป็นนักการเมืองฐานะ ที่มั่งคั่งนะครับจนถูกตั้งคำถามว่ามหาเศรษฐีระดับนี้จะเข้าใจถึงปัญหาค่าครองชีพที่ประชาชนเผชิญอยู่มากน้อยเพียงใดนะนอกจากนี้การมีภรรยามีทายาทมหาเศรษฐีชั้นนำของอังกฤษเนี่ยยังเคยทำให้นายริชีถูกโจมตีเรื่องปล่อยให้ภรรยาอาศัยช่องโหว่ทางกฎหมาย จ่ายภาษีเพียงน้อยนิดจนนายริชีนะครับต้องออกมาปกป้องภรรยาไม่เคยละเมิดและบ่ายเบี่ยงทางกฎหมายด้วยนะครับนี่ก็ เป็นนะครับการเล่าถึงนะครับประวัติของนายริชีนะครับไงก็ต้องติดตามต่อกันไปครับโดยเฉพาะนะครับในเรื่องของ เขาเรียกว่าสังคมโลกนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของทิศทางการ ด้านต่างประเทศเนี่ยจะเป็นอย่างไรก็ต้องติดตามนะครับ